ติดล่าช้าจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านง่ายๆ แก้ด้วย 3 วิธีนี้นะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับพี่หน่อยอีกแล้วเนาะพี่หน่อยเนี่ยมีข้อมูลนะคะดีๆมาบอกลูกค้าทุกๆท่าน หลายๆคนเนี่ยมีปัญหามากๆเลยค่ะที่โทรมาปรึกษาพี่หน่อยในส่วนของเรื่องการส่งสินเชื่อล่าช้านะคะ ในการส่งสินเชื่อล่าช้าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยไม่ทราบด้วยซ้ำว่าวิธีแก้ต้องทำยังไง บางคนก็ปล่อยให้มันติดล่าช้าไปเรื่อยๆไม่มีการปิดไม่มีการจ่ายให้เป็นปกติ พอถึงเวลาไปจัดมานะคะติดล่าช้าออกไม่ได้ อุ้ยผมติดล่าช้าแค่เดือนเดียวเองก็ออกไม่ได้หรอ ติดล่าช้า2เดือนไม่เข้า3เดือนก็ออกไม่ได้หรอ หลายๆคนเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ใช่ไหมคะ นั่นคุณมาถูกทางแล้วค่ะ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะ คุณจะได้คลายความสงสัยด้วย3วิธีที่พี่หน่อยกำลังจะพูดต่อไปนี้นะคะ ถ้าคุณนำไปทำตามนะคะ คุณจะได้มีข้อมูลตรงนี้ หรือทำ3วิธีที่พี่หน่อยแนะนำและกลับมาหาพี่หน่อยการันตีค่ะ คุณได้รถยนต์ 100% นะคะ อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เรามาเข้าข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ วิธีการแก้ปัญหาเรื่องของติดล่าช้าและทำให้เรากลับมากู้เข้าระบบได้ง่ายๆนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือคุณต้องเคลียร์ให้เป็นปกตินั่นเองค่ะ เคลียร์ให้เป็นปกติหมายความว่าถ้าคุณเคยมีส่งล่าช้ามา 2 จ่าย 1 เดือนคอมมาตลอดเลยล่าช้ามาตลอดจ่าย 2 จ่าย 1 2 จ่าย 1 มาตลอด สิ่งแรกที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือจ่ายให้เป็นปกติ เคลียร์ยอดทั้งหมดให้เป็นปกตินะคะ หลังจากที่เคลียร์เป็นปกติแล้วเนี่ยจะมีคำถามลูกค้าหลายๆคนเลยค่ะว่า ปกติแล้วเรียบร้อยเนี่ยผมจ่ายแล้วพี่หน่อยเคลียร์เป็นปกติแล้วเนี่ยสามารถที่จะกู้ได้เลยหรือเปล่า อันนี้ฟังชัดๆไปพร้อมๆกันช้าๆนะคะ ไม่สามารถที่จะกู้ได้เลยนะคะ หลายคนเข้าใจผิดรวมทั้งเซลล์ด้วยนะคะ เซลล์หลายๆคนที่ยังเข้าใจผิดตรงนี้อยู่นะคะ แนะนำให้ลูกค้าไปปิด เคลียร์ให้เป็นปกติเลยพี่ แล้วกลับมายื่นกู้ใหม่ ยังกู้ไม่ได้นะคะ เพราะในระบบบูโรอะค่ะ มันจะ delay ประมาณ 45 วันอยู่แล้ว มันจะยังไม่โชว์ทันที เมื่อไม่โชว์ทันทีคุณกลับมายื่นกู้เนี่ย มันก็เจอว่าคุณยังไม่ได้เคลียร์ พอคุณไม่เคลียร์คุณก็จะรู้สึกว่า อ้าวผมปิดแล้วทำไมไม่เคลียร์ทำไมมันยังไม่ขึ้น มันเกิดจากปัญหาอะไร คุณดูคลิปนี้คุณกระจ่างเลยค่ะ คุณเคลียร์ก็จริง แต่สถานะบูโรยังไม่ได้ถูก เปลี่ยนไปนะคะ มันจะเปลี่ยนก็คือ 45 วัน ทำให้การปิดบัญชีแล้วกู้ใหม่เลยเนี่ยยังทำไม่ได้นั่นเองค่ะนะคะ ก็คือปิดและให้รอ ทีนี้ ปิดและเคลียร์เป็นปกติ หลังจากที่เคลียร์เป็นปกติแล้วเนี่ย ข้อ1พี่หน่อยจะอธิบายเยอะหน่อยนะคะ เพราะถ้าคุณได้ข้อนี้ข้อเดียวไปเนี่ย จริงๆข้อ2ข้อ3ก็ไม่สำคัญแล้วค่ะ ถ้าคุณปิดนะคะ แล้วเคลียร์ให้เป็นปกติ ตรงนี้ฟังดีๆนะคะ หลังจากที่เคลียร์ให้เป็นปกติเนี่ยคุณต้องส่งให้ตรงไปอีก 6 เดือนถึง 1 ปี เดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นไว้ให้ตัวใหญ่ๆเลย 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ เคลียร์แล้วส่งให้เป็นปกติตามที่พี่หน่อยแจ้ง ทำไมถึงต้องทำแบบนี้นะคะ อธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ เหมือนกับเราเคยมีน้ำเสียมา น้ำไม่ดีน้ำดำมีน้ำเสียมาค่ะ สิ่งที่เราต้องทำคือไล่น้ำเสียออกไป เอาน้ำดีเข้ามาแทนที่ นึกภาพออกไหมคะ เอาน้ำดีเข้ามาแทนที่ 6 เดือนเราส่งให้ดี 1 ปีเราส่งให้ดี น้ำดีมันมาแทนที่เนี่ย น้ำเสียมันก็จะค่อยๆจางหายไป แต่ไม่ได้หายนะคะ มันแค่จะดีขึ้น แต่ข้อดีก็คือเมื่อคุณเคลียร์เป็นปกติ แล้วกลับมาส่งให้ตรง 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ย น้ำเสียดีขึ้น น้ำใหม่มาแทนที่ การที่คุณจะกลับมายื่นกู้ซื้อรถยนต์เนี่ย ก็จะทำให้กู้ได้ ก็จะทำให้ผ่านได้นะคะ หลายคนบอกว่าโอ้ยต้องรอ 6 เดือนถึง 1 ปีเลยเหรอพี่ มันนานเกินไป พี่หน่อยพูดแบบนี้นะคะ คุณยังปล่อยให้มันล่าช้าได้อะเป็นข้ามเดือนข้ามปีมาเลยอะพอคุณมาเคลียร์เป็นปกติ คุณอย่าเพิ่งใจร้อน หลายคนใจร้อน อุ้ยต้องรออีกไม่รอแล้วอย่างนั้นไม่ปิดดีกว่า มันติดตัวคุณไปตลอดนะคะ ถ้าคุณไม่ปิด แต่ถ้าคุณปิดแล้วคุณเคลียร์เป็นปกติ คุณใจเย็นๆ ส่งมัน 6 เดือน 1 ปีแล้วกลับมากู้ มันเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วมันทำให้แบงค์เห็นว่าคุณกลับมาเป็นคนที่มีวินัยเหมือนเดิม คุณกลับมาเป็นคนที่เป็นคนดีแล้วนะ น้ำดีเข้ามาแทนที่แล้วนะ แบบนี้ใครจะไม่ให้โอกาส คุณว่าจริงไม่จริง แต่ถ้าคุณยังดึงดันที่จะไม่ส่ง จะปล่อยมันล่าช้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามหาที่ไหนที่ช่วยคุณได้ ไม่มีหรอกค่ะ มีแต่ขายฝัน 100% พี่หน่อยกล้าพูดตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้แล้วทำตาม รับรองว่าคุณจะได้รถแน่นอน ไปที่ไหนไม่ได้โทรหาพี่หน่อยค่ะ พี่หน่อยยินดีและทุกคลิปนะคะ ทุกคนที่โทรมาเนี่ย พี่หน่อยแนะนำแบบนี้ทั้งหมด แล้วกลับมาหาพี่หน่อยกู้ผ่าน 100% ทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือข้อแรกนะคะ ข้อแรกนี่ก็เข้มข้นแล้วนะคะ ได้ข้อแรกไปเนี่ย บอกเลยว่ายังไงคุณก็กู้ซื้อรถยนต์ได้แน่นอนนะคะ ข้อที่2 อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กับข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่2เนี่ย อันนี้ให้เป็นเทคนิคนะคะ ส่วนลูกค้าจะโชคดีเจอใครอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ข้อที่2เนี่ยหลังจากข้อแรกคุณเคลียร์เป็นปกติแล้วส่งตรง 6 เดือนถึง 1 ปีแล้วเนี่ย ข้อ2สำคัญก็คือ คุณต้องหาคนที่จัดไฟแนนซ์เป็น จัดไฟแนนซ์เก่งที่จะช่วยคุณได้ เพราะเซลล์หลายๆคนก็ยังขาดประสบการณ์ขาดความรู้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปิดบัญชีเคลียร์เป็นปกติต้องส่งกี่เดือนถึงจะกลับมากู้ใหม่ได้ บางคนแนะนำให้ลูกค้าปิดแล้วกู้เลย ก็กู้ไม่ได้ ลูกค้าก็เจอมาหลายๆคนหลายๆเคสใช่ไหมคะ ตรงนี้ค่ะที่พี่หน่อยออกมาพูดเพราะอยากให้ลูกค้าเลือกนิดนึงนะคะ การจะยื่นกู้ซื้อรถยนต์ทำมาแบบดิบดีเคลียร์มาดิบดี แต่ไปตกม้าตายเลือกคนจัดไฟแนนซ์ไม่เป็นเรียบร้อยค่ะ ยังไงก็จัดไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ว่าเคสนี้เคยเคลียร์มาแล้วเนี่ย6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยต้องยื่นกู้แบงค์ไหน แบงค์ไหนที่ยังไม่ให้โอกาสแบงค์ไหนที่ยังไม่รับแบงค์ไหนต้องรอหลุด3ปีแบงค์ไหน6เดือนกู้ได้แบงค์ไหน1ปีกู้ได้อันนี้อยู่ที่ประสบการณ์ของคนทำไฟแนนซ์ด้วยนะคะเลือกคนขายดีๆพี่หน่อยไม่ได้บอกว่าต้องมาหาพี่หน่อยอุ้ยพี่หน่อยเก่งมาหาอันนี้แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้าลูกค้าสามารถเลือกที่ถูกใจได้ไม่ถูกจริตกับพี่หน่อยพี่หน่อยพูดตรงเกินไปพูดแรงเกินไปไม่เป็นไรไม่ต้องกลับมาก็ได้ไปเจอที่ไหนที่ถูกใจลองศึกษาคนขายเขามีประสบการณ์มากพอไหมเขาผ่านเคสมากี่เคสเคสแบบนี้เขาเจอมามากน้อยแค่ไหนการันตีให้ลูกค้าได้ไหมว่ามาแล้วจบเพราะพี่หน่อยมีลูกค้าหลายคนส่งแบบนี้เลยค่ะ ไปจัดไฟแนนซ์จัดไม่ผ่านแต่มาหาพี่หน่อยแก้ผ่านรอบเดียวจบฉลุยเลยเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นข้อ2ก็สำคัญการเลือกคนทำงานให้อันนี้ก็สำคัญมากๆเลยค่ะพี่หน่อยเชื่อแหละเดี๋ยวพี่หน่อยลงคลิปนี้ต้องมีคนมาบอกใช่ผมไปเจอมาแล้วเซลล์จัดไม่เป็นทำผมติดแท็กซิ่งอีกโอ้เยอะเยอะแยะมากมายบางคนหนักกว่านั้นจัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเครดิตเละเทะไปหมดเลยมาถึงพี่หน่อยคือพี่หน่อยต้องบอกว่าไปต่อไม่ได้จริงๆเพราะมันช้ำมาหมดแล้วจัดแรกครั้งแรก2ครั้งไม่ผ่าน หยุดได้แล้วค่ะนึกได้แล้วว่าจะไปยังไงต่อไม่ใช่ปล่อยให้มันซ้ำไปเรื่อยๆโอกาสไม่ผ่านมันก็สูงนะคะเพราะฉะนั้นข้อ2สำคัญเดี๋ยวพี่หน่อยขึ้นไว้ให้เป็นข้อๆนะคะข้อ2เลือกคนมีประสบการณ์เลือกเซลล์ที่มีประสบการณ์ในการแก้เคสเก่งๆจัดไฟแนนซ์เก่งๆรับรองค่ะเขาช่วยให้คุณได้รถแน่นอนนะคะส่วนข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้ายอันนี้ก็ เป็นข้อแถมนะคะข้อสุดท้ายก็คือขั้นตอนการเตรียมเอกสารเมื่อคุณเตรียมทุกอย่างมาดีแล้วเคลียร์ตัวเองมาดีเรียบร้อยเลือกคนจัดไฟแนนซ์เก่งๆให้คุณแล้วคนมีประสบการณ์การเตรียมเอกสารของเราก็สำคัญนะคะไม่ว่าอาชีพเราจะทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องจัดเตรียมเอกสารให้มันครบอันไหนที่มองแล้วเนี่ยมันมี ส่วนเกี่ยวข้องนะคะที่จะทำให้เรากู้ไฟแนนซ์ผ่านได้เตรียมมาให้เซลล์ก่อนนะคะส่วนเซลล์หรือคนขายอย่างพี่หน่อยเองเนี่ยนะคะ การช่วยลูกค้าเตรียมเอกสารก็เป็นเรื่องสำคัญเราจะรู้อยู่แล้วว่าเอกสารบางตัวส่งเข้าไฟแนนซ์ได้เอกสารบางตัวไม่ควรส่งเข้าไปก็ต้องวิเคราะห์เคสให้ลูกค้าก่อนไม่ใช่ลูกค้าขนอะไรมาให้เซลล์ก็ขนต่อให้ไฟแนนซ์หมดเลยอันนั้นไม่ใช่เซลล์ค่ะอันนั้น messenger นะคะเพราะฉะนั้นพอมาถึงมือพี่หน่อยปุ๊บเนี่ยเราจะต้องมานั่งเลือกก่อนว่าอ๋อสัญญาเช่าอันนี้อันเก่าใช้ไม่ได้อ๋อบิลอันนี้อันเก่าใช้ไม่ได้อ๋ออันนี้ใช้ได้อันนี้บิลค่าน้ำค่าไฟใช้ได้เราต้องเลือกให้ลูกค้าตกแต่งลูกค้าให้สวยเพื่อเราจะเสิร์ฟลูกค้าเข้ายื่นกู้เพราะฉะนั้นการจัดเตรียมเอกสาร พ่วงกับข้อ2ถ้าเจอเซลล์เก่งเขาจะแนะนำให้คุณเป็นช็อตๆเลยว่าเตรียมแบบนี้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 นะเตรียมมาตามที่เซลล์แจ้งเตรียมมาตามที่พี่หน่อยแจ้งรับรองค่ะการยื่นกู้เข้าไปจะไม่มีปัญหานะคะอันนี้ก็เป็น3เทคนิคนะคะ3วิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยติดล่าช้าแล้วกลับมายื่นกู้เข้าระบบได้นะคะเป็นวิธีที่พี่หน่อยมองว่าไม่ยากเกินไปและไม่ได้ง่ายเกินไปเราล่าช้ามาเราก็แค่เคลียร์ไล่น้ำเสียออกเอาน้ำดีเข้ามาแทนที่แค่นั้นเองค่ะมันเป็นวิธีที่ช่วยให้เรากู้ง่ายที่สุดแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่จ่าย ช้าจะปล่อยให้ติดจะไม่จ่ายคุณต้องติดแบ็คลิสต์ยาวนานไป9ปี10ปี20ปีคุ้มไหมกับการปิดแล้วรอ6เดือน คุ้มไหมกับการปิดแล้วรอ1ปี พี่หน่อยมองว่าวิธีการที่เอามาแนะนำเนี่ย มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และพี่หน่อยเชื่อว่าคลิปนี้ไม่มากก็น้อยค่ะ คนดูคลิปนี้เนี่ยจะมีรถยนต์ใช้ง่ายๆ อีกหลายร้อยคนเลย เพราะเทคนิคนี้อะค่ะ ไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่ เข้าใจว่าติดแล้วติดเลย ติดแล้วแก้ไม่ได้ ติดแล้วซื้อไม่ได้ จริงๆไม่ใช่ค่ะ ติดแล้วยังมีโอกาส ติดแล้วยังมีช่องทาง ลูกค้าพี่หน่อยหลายๆคนเคยติดแบบนี้มานะคะ พอกลับมาเคลียร์ปุ๊บเรียบร้อย บางคนเคลียร์ไม่ถึง6เดือนด้วย ไม่ถึง6เดือน พี่หน่อยก็สามารถแก้เคสให้ได้ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ประสบการณ์คนทำงานก็สำคัญนะคะ ก่อนจะลาจากกันไปเนาะ เดี๋ยวแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง พี่หน่อยนะคะ เป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์ พรทิพย์ออโต้คาร์ อยู่ถนนกาญจนาภิเษก ติดกับสถาบันเนติบัณฑิต ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมพี่หน่อยไม่ค่อยรีวิวรถเลย ตัวรถพี่หน่อยมีเยอะแยะมากมายแค่ไหน เรื่องรถพี่หน่อยมีให้ลูกค้าอยู่แล้ว แต่เรื่องไฟแนนซ์สำคัญกว่า รถมีเป็นร้อยคันเลยค่ะ ถ้าลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านร้อยคันที่พี่หน่อยมีในสต็อกเนี่ย ลูกค้าก็ซื้อไม่ได้สักคันจริงไม่จริง แต่ถ้าเราจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้อะค่ะ จะรถเก๋งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ 7 ที่นั่ง SUV กระบะ 4 ประตู จะ 4 wheel auto เรามีให้คุณได้หมดเลย ขอสำคัญเรื่องเดียวไฟแนนซ์ต้องมาก่อนอันดับหนึ่งสำหรับพี่หน่อยนะ ส่วนที่อื่นอันนี้พี่หน่อยไม่รู้จริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้อาจจะมีการรีวิวรถเกิดขึ้นบ้าง แต่กลัวอย่างเดียวค่ะ <laughs> รีวิวไปไม่ทันจะได้ขายลูกค้าติดจองกันเป็นแถบแน่ๆเลยค่ะ ฝากไว้นะคะ แล้วก็ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อเนี่ย ใครอยากติดต่อพี่หน่อยนะคะ เราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ สามารถโทรสอบถามข้อมูล สงสัยตรงไหนปรึกษาได้เลยนะคะ โทรมาปรึกษามาเป็นลูกค้ากัน เรายินดีให้ข้อมูลเต็มที่เลยค่ะ ช่องพี่หน่อยชื่อช่องนี้เลยค่ะ พี่หน่อยที่ปรึกษารถมือสองนะคะ ใครที่ถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง Subscribe คืออะไร คือการกดติดตาม กระดิ่งคืออะไร กระดิ่งคือการกดเพื่อแจ้งเตือน เวลาพี่หน่อยมีคลิปดีๆแบบนี้นะคะ และลูกค้ากำลังเจอปัญหานี้อยู่เนี่ย มันจะเป็นทางออก มันจะเป็นแสงสว่างให้คุณเลยว่า เฮ้ย เรากำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นี่หว่า แล้วพี่หน่อยให้คลิปนี้พอดีเนี่ย เป็นความรู้เลยพี่ หนูจะกลับมาใหม่ หนูจะกลับไปเคลียร์ตัวเอง และหนูจะกลับมาให้พี่สู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้พี่หน่อยก็ยินดีนะคะ ฝากไว้ด้วย ใครที่อยากมาเป็นลูกค้ากัน เป็น FC นะคะ โทรมาได้เลยค่ะ พี่หน่อยยินดีหารถตามที่คุณชอบนะคะ รถคันแรกของคุณให้พี่หน่อยดูแลได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ